สั่งย้ายลูกจ้างไปทำงานบริษัทในเครือ แต่สวัสดิการลดลง นายจ้างอ้างลดค่าใช้จ่าย และลูกจ้างก็ไม่ยอมไปทำงานเอง นายจ้างจึงจำเป็นต้องเลิกจ้าง ส่วนลูกจ้างฟ้องเรียกค่าเสียหายหลักล้าน กฎหมายจะพิจารณายังไง พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ คดีนี้ลูกจ้างฟ้องนายจ้าง โดยลูกจ้างเข้าทำงานตำแหน่งบัญชีและการเงิน และมีอัตราค่าจ้างเดือนละ 61,911 บาท และในวันที่ 1 เมษายน 2560 นายจ้างได้มีการเลิกจ้าง โดยอ้างว่าไม่มีตำแหน่งงานให้ทำแล้ว เนื่องจากลูกจ้างไม่ยอมย้ายไปทำงานในบริษัท A ซึ่งเป็นบริษัทในเครือตามนโยบายของนายจ้าง แต่เหตุผลที่ลูกจ้างไม่ยอมย้ายก็เนื่องจากว่านายจ้างมีการลดสวัสดิการ การที่นายจ้างมันเลิกจ้างแบบนี้ ลูกจ้างก็เสียหายสิ ดังนั้นขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเท่ากับ 1,733,508 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย นายจ้างให้เหตุผลว่านายจ้างมีนโยบายยุบแผนกการเงินและสารสนเทศ เป็นหน่วยงานกลางให้กับบริษัทในเครือ เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ซ้ำซ้อนและความคล่องตัวในการทำงาน เมื่อลูกจ้างไม่ยอมย้าย ก็ไม่มีตำแหน่งงานให้ทำแล้วไงที่ตรงกับคุณสมบัติของลูกจ้าง จึงจำเป็นต้องเลิกจ้าง ศาลแรงงานภาค 2 พิจารณาแล้วพิพากษาให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเป็นเงิน 1,733,508 บาท พร้อมกับดอกเบี้ย นับตั้งแต่วันที่ฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จให้กับลูกจ้าง ศาลอุทธรณ์คดีชำนัญพิเศษ เห็นว่าการยุบรวมหน่วยงานของนายจ้าง เพื่อลดค่าใช้จ่ายและให้เกิดความคล่องตัวในการทำงาน แต่ไม่ปรากฏว่าก่อนที่จะมีการเลิกจ้างนายจ้างมีขั้นตอนยังไงในการลดค่าใช้จ่าย หรือวิธีการใดๆที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และไม่ปรากฏว่านายจ้างอยู่ในสภาวะที่จำเป็นต้องปรับโครงสร้าง ว่ากันง่ายๆคือบริษัทไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน ถึงขั้นจำเป็นต้องยุบแผนก แม้การบริหารจัดการจะเป็นอำนาจในการบริหารของนายจ้าง แต่มันก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของนายจ้างเพียงฝ่ายเดียว จึงถือว่าไม่เป็นธรรม เช่นนี้แล้วก็ส่งผลกระทบต่อลูกจ้าง ซึ่งลูกจ้างเองเขาก็อายุ 59 ปี จะไปหางานใหม่ก็ยาก เขาได้รับความเดือดร้อน แทนที่นายจ้างจะหาวิธีการช่วยเหลือ แต่กลับถูกเลิกจ้าง จึงถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม พิพากษายืน สรุปสั้นๆ คดีนี้ ลูกจ้างถูกเลิกจ้าง ด้วยเหตุที่ว่านายจ้างมีการยุบแผนก แต่ว่ามีการลดสวัสดิการ ซึ่งถือว่าลูกจ้างเสียหายนะคะ จึงฟ้องเรียกค่าเสียหายไปกว่า 1.7 ล้าน นายจ้างอ้างว่าจำเป็นต้องยุบแผนก เพื่อลดค่าใช้จ่ายและความคล่องตัวในการทำงาน แต่ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่านายจ้างไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างนะคะ พูดกันง่ายๆคือนายจ้างไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน ถึงขั้นจำเป็นที่คุณจะต้องมายุบแผนก ฉะนั้นการที่คุณทำไปเป็นประโยชน์ของนายจ้างเพียงฝ่ายเดียว แล้วนายจ้างเองก็ไม่พยายามหาวิธีช่วยเหลือลูกจ้าง แล้วลูกจ้างคนนี้เขาอายุ 59 ปี จึงถือว่าเขาเสียหายนะคะ แล้วก็ได้รับความเดือดร้อน มีผลให้นายจ้างต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมให้กับลูกจ้างเป็นเงิน 1,733,508 บาท พร้อมกับดอกเบี้ยค่ะ สรุปแนวคิดที่ได้จากคำพิพากษานี้ในเรื่องของการปรับโครงสร้าง ต้องบอกว่าการที่นายจ้างจะมีการปรับโครงสร้าง มีการยุบแผนก ก็จะต้องมีแผนการในการบริหารจัดการที่ชัดเจนด้วยนะคะ นั่นคือเหตุผลที่เพียงพอว่าทำไมต้องปรับโครงสร้าง เมื่อไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ แล้วก็อ้างว่าไม่มีงานให้ลูกจ้างทำ ไม่พยายามช่วยเหลือไม่หาวิธีเพื่อให้ลูกจ้างเขาได้ทำงานต่อ แล้วคุณก็เลิกจ้างลูกจ้าง สุดท้ายก็จะถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับลูกจ้าง ในทางตรงข้ามสำหรับบริษัทที่จำเป็นต้องปรับโครงสร้างจริงๆ เพื่อความอยู่รอดของบริษัท และก็มีแผนการมีขั้นตอนที่สมเหตุสมผลในการปรับโครงสร้างนะคะ เช่นนี้แล้วถ้าเราวางแผนและพยายามหางานให้ลูกจ้าง แต่ไม่มีงานให้ลูกจ้างทำแล้วจริงๆ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลที่จะเลิกจ้างแล้ว แบบนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายนะคะ แต่ในส่วนของค่าชดเชย ถ้าลูกจ้างทำงานครบ 120 วัน ก็ต้องจ่ายค่าชดเชย และถ้าเป็นการเลิกจ้างโดยไม่แจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 1 งวดการจ่ายค่าจ้าง ก็ต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างค่ะ ก่อนจบ EP นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา Q&A นะคะ และกรณีปิดร้านล่ะครับ บังคับให้เราลดเงินเดือน เราไม่ยอม ให้เราเซ็นใบลาออก เราไม่เซ็น แต่ถ้าอยากได้เงินชดเชยให้ไปฟ้องเอา เขาพูดแบบนี้ทำยังไงครับพลอยต้องบอกว่านายจ้างเขาไม่มีสิทธิ์มาลดเงินเดือนเรา ยกเว้นเรายินยอมนะคะ แล้วการลาออกเนี่ยจะต้องมาจากความสมัครใจของลูกจ้างเท่านั้น นายจ้างไม่มีสิทธิ์บังคับสำหรับคำถามนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการบังคับให้ลาออก เช่น ขณะที่เราเซ็นใบลาออกนะคะ นายจ้างมีการกดดันให้เราไม่มีทางเลือก เราจึงจะเป็นต้องเซ็นใบลาออก แบบนี้จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะคะ ถ้าทำงานครบ 120 วัน รวมถึงสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ฟ้องศาลแรงงานได้เลยค่ะ แต่ถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้เซ็นลาออก แล้วนายจ้างก็ไม่ให้งานไม่ให้เงิน เช่นนี้มีผลเท่ากับเลิกจ้างแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเราก็สามารถไปฟ้องเรียกเงินได้ตามสิทธิ์ของเราเช่นกันค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีนี้สามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับข้อมูลคดีที่พลอยนำมาเล่าในรายการศาละแรงงาน เป็นข้อมูลจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ถ้าส่วนไหนที่พลอยขาดตกไป หรือส่วนไหนที่พลอยเล่าไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะแชร์เพิ่มเติม สามารถเข้ามาร่วมแชร์ได้เลย เพื่อให้คนไทยทุกคนได้เข้าใจกฎหมายแรงงานถูกต้องมากขึ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆจริงๆค่ะ ถ้าอยากให้พลอยเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถเข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ